สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า ความร่มรื่น พญานาค ข้างกว้านพะเยาสองตั๋วนี่นะเจ้า เนาะ ก็บางท่านก็มาทำบุญกิ๋นตาน เอาอาหารมาหื้อนกหื้อป๋าเจ้า เยียะไปว่าไป ทำบุญกิ๋นตานไป มีความสุขก็ปาครอบครัวมาแอ่ว แอ่วพะเยา ม่วนอกม่วนใจ๋ ประมาณนี้นะเจ้า พญานาคสองตั๋ว หื้อน้ำดี ป๊าดโธ่ น้ำท่วมพะเยาปี๋ตี้แล้ว ปี๋ตี้แล้วนี่นะเจ้า ก็ขนาดนักอยู่ <laughs> เนาะ บ่ดีไปโต้ษนั่นโต้ษนี่นะ ผ่อด้วยความเหมาะหูเหมาะต๋าเด้อเจ้า บ่ได้กึ๊ดหยังนักเนาะ กว้านพะเยาเจ้า